สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube นะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเนเน่คนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้เนี่ยน้องเนอยู่กับรถ SUZUKI CIAZ นั่นก็คือรถเข้าใหม่ประจำร้าน ตัวนี้เป็นรถสีดำแล้วก่อนจะไปดูตัวรอบนอกนะคะ ก็พามาดูภายในกันก่อนนี่ ภายในเป็นสีดำอ่ะ เดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อนนะ ค่อนข้างที่จะอบอ้าว อบอ้าวนิดนึงนะคะ ก็นี่สตาร์ทรถแล้ว แอร์เย็นมากเลยอ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ และสำหรับตัวรถตัวเนี้ยคือภายในเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยโทนของสีดำมาเลยแหละ แล้วพวงมาลัยเนี่ยมาพร้อมกับพวงมาลัยสามก้านแบบนี้เลย แต่คาดโครเมียมมาให้ด้วย โอ้โห ตัวซูซูกิเนี่ยของเขาสวยนะ แล้วออปชั่นเนี่ยเยอะแน่นอน ออปชั่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมกันเลย และสำหรับออปชั่นของเจ้า SUZUKI CIAZ 1.25 GL คันนี้นะคะ เขาจะใส่หน้าจอแบบ touch screen แบบสัมผัสมาให้เลย นี่เปิดปิดง่ายๆเลยนะคะ สัมผัสง่าย อันนี้เราไม่ได้เชื่อมต่อนะคะ ก็กดไปมือถือรายชื่อต่างๆ โหมดเพลงเนี่ยสไลด์ง่ายนะ สไลด์ง่ายมากเลย อันนี้เราไม่ได้เชื่อมต่อนะ ก็กดกดออกออกได้นะ <laughs> นะอ่ะตั้งค่าอะไรก็มีมาให้หมด อุ้ยไปกดปิดมันแล้วเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ นะคะ นี่ กดตั้งค่า setting ได้หมดเลยนะคะ สัมผัสง่าย แล้วมาในส่วนของช่องแอร์กันบ้าง ปรับง่ายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตรงพวงมาลัยแล้วก็คอนโซลของรถคันนี้เนี่ย คือมันมันก็โอเคนะ มันสัมผัสง่าย มันมันแตะง่ายอ่ะ เออ มันก็สวยนะ ชอบนานๆจะมีเข้ามาสักครั้งอ่ะก็เลยอยากรีวิวให้ดูกันเลยนะคะ แล้วราคาเนี่ยย่อมเยาแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าร้อนก็เปิดแอร์ปรับได้หมดเลยนะคะ ปรับโหมดทิศทางของแอร์ก็ได้นะคะ เห็นสีฟ้าๆแวบๆนะคะ นี่ อันตัวนี้อ่ะคือจะเป็นเหมือนกับ ยู เอส บี นะคะ เสียบไปเข้าไปได้เลย แต่ตรงนี้ก็เสียบได้เหมือนกันนะ นี่ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ก็ได้เหมือนกัน ด้านล่างก็เสริมๆมานิดนึงเผื่อเราไปเป็นแก๊งกวนขบวนอะไรต่างๆนะคะ ไปกันหลายคนไง เสียบอันเดียวไม่พออยู่แล้ว ก็เสียบด้านล่างได้นะคะ นี่บ่งบอกอะไรอ่ะ คือตัวเลขอะไรสวยๆอ่ะ แล้วตรงนี้ก็เสริมมาให้อีกนะคะ นี่สามารถเสียบหัวแปลงได้เลย โอ้โห ชอบ แล้วดูช่อง ดูช่องแบบเก็บโทรศัพท์ เก็บของอุปกรณ์ต่างๆ ก็ลึกมากเลยนะคะ อ๋อ นี่ไง ตัวนี้เขาใส่มาให้ด้วยนะคะ ก็กล้องหน้าอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่ ตกแต่งกล้องหน้าด้วยตัวเอง นี่นะคะ ก็สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ระบบออโต้ ขับง่ายมากเลย นี่ตัว P R N L D D L พูดผิดนะคะ ก็เวลาเราจะปรับเร่ง speed นะคะ แค่กุ่นปุ่มปรับตัวเนี้ย ง่ายๆ แล้วก็ลากลงมา เขาจะทำระบบเกียร์มันเหมือนกับอของ Honda นิดนึงนะคะ แต่สวยๆ ขับง่ายแน่นอนนะคะ เพราะเป็นรถอีโก้คาร์และสำหรับตัวคอนโซลหน้าเนี่ยเขาก็ออกแบบด้วยการ ใส่ลูกเล่นของโครเมียม แล้วก็สีเทาๆอะไรเนี่ย ขอบขอบตัดขอบมานิดนึงนะคะ ให้มันดูสวย สวยๆเลยแล้วเก๊เก็บของเนี่ย ก็โอเคนะ ก็กว้างเหมือนกัน บุ๊กเซอร์วง service ก็ใส่มาให้ครบนะคะ และนี่ช่องแอร์ ไปดูช่องแอร์กันเลยดีกว่า ยังครอบมาให้อ่ะ เออ ออปชั่นเขาสวยๆเนาะ ออปชั่นเขาก็ออกแบบมาดีเหมือนกันนะคะ ปุ่มปรับทิศทางของแอร์กลางๆเนี่ยได้หมดเลยนะคะ ก็นี่เลย แล้วมาพร้อมกับเลขไมล์แค่ สี่หมื่นสองพัน เท่านั้น เดี๋ยวปรับโฟกัสนิดนึงนะคะ นี่แค่ สี่หมื่นสองพัน เท่านั้น แล้วตรงแผงประตูของคนขับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นออโต้นะ ฝั่งของคนขับ นี่เห็นไหมจะเป็นออโต้สกิดนิดเดียวขึ้นปุ๊บแอเห็นไหมสวยๆเลยนะคะ ก็ โอ้โห คือ คืออุปกรณ์อะไรเนี่ยเขาใส่มาให้เยอะมากนะ ช่องเก็บของต่างๆ เนี่ย คือชอบนะ เข็มวัดรอบอะไรก็สวยๆเลย ลำโพงอยู่บนนี้ก็มีนะ นี่ลำโพงใส่มาสองฝั่งเลยนะคะ ซ้ายขวา ก็เข็มก็คือถนอมสายตาดีด้วยนะ ถ้าแบบสีขาวแบบเนี้ยเรือนจออ่ะ นี่เห็นไหมเข็มวัดน้ำมัน เข็มวัดความร้อนก็ใส่มาให้ครบเลยนั่นเองนะคะ และตัวนี้นี่มีเก๊ะกลางด้วย เปิดเข้าไปปุ๊บสปริงนะคะ ก็ลึกเหมือนกันนะ เก็บโทรศัพท์เก็บของแก้วแหวนเงินทองอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังเนี่ยสามารถรองรับผู้โดยสารได้ สามถึงสี่ คนเลยแหละ แล้วมีที่พักแขนกลางๆให้ด้วยนี่ ที่พักแขนก็มีมาให้หมอนรองคอให้มาถึงสองใบด้วยกันนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างด้วยนะ นี่มีไฟด้านหน้าแล้วก็ไฟไฟในรถกลางๆด้วยอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของด้านหลังแล้วก็ภายนอกกันบ้างนะคะ ปึ๊บ อ่ะนี่ ด้านหลังก็สวยๆ เบาะสีดำอ่ะแล้วแบบดูใหม่มากเลยอ่ะแล้วตัวที่พักแขนเนี่ยเขาไม่ได้ทำต่ำจนเกินไปนะไม่ได้ทำทำต่ำกว่าเบาะนะนี่เห็นไหม ก็คือพอดีอ่ะเวลาเราวางมือเรานั่งไปสามารถวางแก้วน้ำกาแฟอะไรได้ครบเลยนะคะสภาพภายในเนี่ย เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอ่ะเดี๋ยวจะพามาชมด้านหลังกันบ้างด้านหลังมีครีบปลาฉลามตกแต่งเสริมหล่อมาให้นะคะก็ SUZUKI CIAZ นี่สวยๆเลยโอ้โหเขาทำมาสวยนะเอาจริง เขาทำมาสวยตัวนี้รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยนะคะแล้วสำหรับด้านหน้ามาชมเลยตัวรถเป็นรถสีดำเดิมๆจากโรงงานรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะนี่เห็นไหมเราเปิดไฟให้ให้ดูเลยถ้าเกิดว่ากลางคืนเนี่ยจะสวยมากแล้วดูหลอดไฟกลมๆไปตามแมวนะคะไฟเลี้ยวก็ซ้ายขวาไฟหน้าระบบไฟต่างๆใช้งานได้ปกติอันนี้น่าจะตกแต่งเสริมสปอตไลท์มาเพื่อความสว่างเพื่อความสวยนั่นเองนะคะกระจังหน้าของเขาจะเป็นแบบ แถบโครเมียมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เน้นโครเมียมอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเป็นรถตัวเนี้ยแหละล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะล้อแม็กใหม่แน่นอน ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจ SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสองห้า GL คันนี้ ปี สองพันสิบแปด กับราคาแค่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จองวันนี้แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีภาษีพรบนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ก่อนออกรถเนี่ยเราเช็ครถให้ สามสิบ รายการ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน และสำหรับลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้อยู่และอยากจองรถมา เพียงแค่ท่านแคปหน้าจอนี้มานะคะ ท่านจะได้รับส่วนลดไปเลยนะคะ ก็เราให้ทุกอย่างอะไรที่แถมได้คือเราให้แน่นอน <laughs> นะคะพี่อ่ะขอย้ำกันอีกรอบนึงนะคะ สนใจรถโทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด เบอร์นี้สามารถ add ไอ ดี ไลน์ได้นะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวคันไหน ก็กดติดตามกดแชร์ แล้วก็กด subscribe ไว้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดว่ารถเข้าใหม่ในสต็อกเนี่ยเป็นคันไหนอะไรบ้างเผื่อบางคันลูกค้าอาจจะรอคันในดวงใจอยู่นะคะ ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องนีขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ